เรามาดูมึงแล้วกัน มึงติดผู้หญิงนะ อืมเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะรอแป๊บนึง เฮ้ย ดูไอ้กวัก เสร็จยัง เสร็จยังเสร็จยัง ดูดิ โอ้โห ไอ้ดำก็จะตาม อ่ะดูดิ อืมประดำ ประดำ พวกมึงสามสองตัวนี่ติดผู้สาวตัวเดียว ไม่ไหววะพวกมึงนี่ โอ้ ติดผู้สาวตัวเดียว ติดผู้สาวมันอยู่ตัวเดียวนู่นผู้สาวยังมีตัวเดียว โอ้โหใครจะได้พวกมึงสองตัวนี่ ไอ้นุ่นมันจะเอาตัวไหน ไอ้นุ่นมันไม่ชอบดำนี่นะ โอ้โห ตัวที่ผู้หญิงมันตัวอยู่นู่นนะ ไอ้ดำมันชอบนี่มันชอบตัวนี่ มันอยู่ฝั่งนู้นจนมาหาไอ้ดำได้นะ จนมาหาผู้สาวได้มันนี่ มาหาผู้สาวทั้งคืนเลย นี่มาหาทั้งคืนทั้งคันเลย โอ้ไม่ไหวมาดูดิ ตัวก็สกปรกหมดแล้ว หมูแต่ไปหาผู้สาวอย่างเดียว โอ้โห โอ้ มันขึ้นไฟเฉยเลยดูดิ <laughs> อ๋อ เฮ้ย ใคร สองตัวสองตัวนี่จะจีบกันละ ไฟ ฮะมันขึ้นไฟได้ยังไงเนี่ย มันไม่ไปแล้วเรามันไปหาผู้หญิงเหรอฮะ นุ่นขึ้นไปข้างบนนู่นที จะนอนนะ ไม่เอาแล้วใช่ไหม ตกลงมึงไม่เอาโอ้โห ดีเว้ย ตัว มึงจะนอนรอผู้สาวแบบนี้เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้อีกที่ ดูดิ ฮะ โอ้มึงเห็นใครวะ โอ้ไอ้นุ่นมาวะ ดูดิ ใครมาวะ มึงมาจากไหนนี่ กูว่าแล้วดูดิอันนี้เห็นมันก็ โกโกมานี่มานี่มานี่ ดูดิมันจะวิ่งนะ มันจะวิ่งนะ <laughs> มึงอย่าไปแอบมองเขาอีก เดี๋ยวมันก็โดนดู เดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมันก็โดน เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้เงียบไว้ เงียบเงียบเงียบใจเย็นๆใจเย็นๆแอบมองแอบมอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะแอบมองได้ยังไงวะ ดูดิ มันยังอยู่ปะ เออมันไปละมันไปละ เดี๋ยวมันไล่มึงวะ หืม เดี๋ยวมันไล่มึง มึงอยู่นี่เขารู้หรือเปล่าวะ เขารู้มันอยู่นี่ ว่าแล้วมึงไปไหนเขาก็ตามมึงนั่นนะ ตัวดื้อเนาะใครก็อยากมาหา คิดว่ามันเก่งนะอันเนี้ย อะไรโวเนี่ยคิดว่ามันเก่งจริงๆใครๆก็มาหา เดี๋ยวดิ อืม อืมอืมอืม อืม ไปหาที่เจอเปล่า อืมอืม <laughs> ของกูเขาแน่ๆเลยว่าแล้ว บาดามก็จะมาลงมาแล้วดูดิ บาดามมันโกตัวนี้ กลับบ้านไปเลยบาดาม ผมก็ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับบ้านเนาะ มันก็ปักป้องแฟนเขานั่นแหละถ้าเหมือนคนอ่ะ ไอ้ดำบอกมึงนี่อย่ามายุ่งกับแฟนกู ดู โอ้โหแต่ชอบแฟนเขาแบบนี้แหละ ดูไอ้ดำนั่นปักป้องแฟนเขา อือหือ อือหืออือหือยังไง <laughs> โอ้ มึงไปชอบแฟนเขาอ่ะดูจี ดูบาดามนู่นปักป้องแฟนอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ได้แดกแล้ว มึงไม่ได้แดกกันแล้วอ่าไปละดู โอ้โห จะรอดำกลับบ้านอย่างเดียวตอนเนี้ย ดูดิ มันจะรับได้เหรอ เขายังชอบมึงเหรอ ฮะ ก่อน <laughs> เออ <laughs> ดูดิ โอ้ไม่ไหวว่ะพวกมึงเนี่ย หืม ผู้หญิงมีตัวเดียวพวกมึงนี่แย่งกันสองสามตัวเลย แย่งกันผู้สาวตัวเดียวใช่ไหม จนผู้สาวไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดู แย่งกันผู้สาวตัวเดียวนั่นน่ะผู้สาวอยู่ข้างหลังนั่นนะ โอ้โห ดูดิ มันแย่งกันผู้สาวตัวเดียว ดูดิ ผู้สาวมีนี่ พวกมึงนี่แย่งกันใครจะได้วะ ฮะ พวกมึงนี่แย่งกันใครจะได้ พวกมึงมีทั้งสองตัว โอ้อันนั้นจะจะรับได้หรือเปล่านุ่น อุ้ยอุ้ยอยาก โอ้โหผู้สาวนี่ตัวเดียวใครจะได้เนี่ยแย่งกันนะ แย่งกันผู้สาวตัวเดียว ตัวพวกมึงนี่ โอ้โห แย่งกันผู้หญิงตัวเดียวดูดิ ดูมันนอนถ้านอนมันก็นอนแบบนี้ ตัวบดามก็ปักป้องแฟนเขาแฟนมันอยู่ตรงนี้ นู่น แฟนอดาม โอ้โห อันนี้ ผู้หญิงมีตัวเดียว แย่งกัน ตัวที่อันนี้จะมาแย่งแฟนอดามก็ไม่ได้ อดามก็นั่งรอ นั่งปักป้อง มันนี่ไม่ได้แดกแล้วคืนนี้ ดูดิ ตัวไอ้ดำมันจะขึ้นก็ไม่ได้ มันจะขึ้นก็ไม่ได้ใช่ไหมมึงลองขึ้นไปดิเดี๋ยวก็โดนไอ้ดำอ่ะ <laughs> โอ้ทุกวันเลยมึงนี่ กิดแต่ผู้หญิงโอ้ไม่ไหวว่ะดูดิ ดู โอ้โห